ขอ
ที่ไหนจ๊ะ
ศูนย์สอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ขออนุญาตเป็นการแจ้งน้ำท่วมนะฮะ
อ้าว น้องมีสามหกอ้าว ท่วมท่วมประจำไหม
ครับครับผมมีปัญหาอะไรติดต่อทางนี้ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวให้ไปดูให้น้องมีสามหกนะจ๊ะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นที่ที่ที่สาธารณะ
ลองสาย
ตอนท่วมในหมู่บ้านโอเคครับ อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันคงผ่านไปนะเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
อ่ะเอา
เออดีเลย น้องมินสามหกอ่ะเดี๋ยวก็ดูให้อ่ะเดี๋ยวแจ้งหน่อยนะวินสามหก
อ่ะงาน call center ก็มาครับคุณผู้ชม
ข้าง นอกวังทองหลางนี่คืออะไรนี่ บึงกลุ่มครับบึงกลุ่มใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าใจว่าจะในหมู่บ้าน
น่าจะน่าจะใน
นะ โอเคน่าดีครับวันนี้เป็นพนักงานผู้รับโทรศัพท์
call center นะครับอันนี้ไม่ใช่แก๊ง call center นะ
รับไปก็ใจตุ่มๆต้อมไป จะโดนไหมเนี่ยจะโดนจัดหนักไหมเนี่ยแต่น้องก็น่ารักเขาบอกก็ช่วยกันดีครับขอบคุณนะ
อ๋อ ตอนแรกก็ตกใจนะคุณผู้ชมว่าสายนี้จะว่าอย่างไร อย่าลืมครับ ศูนย์สอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ฮะ สำหรับตอกซอกซอยไหนที่น้ำท่วมสามารถโทรแจ้งระบุพิกัดมาแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดครับ อยากโทรคุยเฉยๆ อ้าว ไม่ได้นะคุณผู้ชม อ้าว
รับได้ป่ะรับเลยเหรอ ครับศูนย์น้ำท่วมครับ พูดอยู่ครับ เอ้ามีเรื่องรายงานนะไม่ไม่มีรายงานเดี๋ยววางนะน้ำท่วมไปไหนครับ มีน้ำท่วมไหมไม่มีนะ โอเคครับโอเคครับอยู่แถวไหนครับ
ได้เลยครับ ได้ครับตามที่แจ้งมาครับผม
ฝนตกไหมครับ ไม่ท่วมนะ โอเคมีปัญหาอะไรไหมครับ โอเค โอเคมาจะสายแม่นอยู่นะขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณนะ
อ่อนนุชเจ็ดสิบฮะ
ดูสิไม่ท่วมโอเคไปไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลืองโทรศัพท์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับขอ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ กินลำไยอีกไหมฮะอาจารย์
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บ
เอาฮะก็อย่าลืมฮะคุณผู้ชม ศูนย์สอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะฮะสำหรับการโทรแจ้ง
ก็เดี๋ยวเขาโทรมาคุยเดี๋ยวเสียงานคนที่ต้องใช้
อ่า ก็ขอความกรุณาทุกๆท่านฮะโทรมาแจ้งเรื่องปัญหาน้ำท่วมเท่านั้นนะห้ามโทรมาป่วน
โอเค แล้วเมื่อเช้าก็ดีพี่พี่สายยุทธก็ดีนะ
ครับ
ก็ น่ารักดีก็ทีมงานก็สนุกดีเฮฮา
อ๋อผมก็ว่านัดใครไว้
ถ่ายรูปกัน เออก็ไม่เข้าใจไงผมว่าก็แล้วก็แบบขำๆไง
อ๋อ กลายเป็นเหมือนกันแล้วไขปริศนาเลยเนี่ยอ๋อ
เออใช่แต่ว่าก็เลยตอบไม่จบแต่วันนี้มาบอกเขาไปก่อนว่าเออมาถึงแล้วข้างหน้าแล้วก็เลย
อ๋อ
แต่ก็ดีขึ้นไปดู
ก็เรียกว่าไลฟ์ไลฟ์หน้าตึกเลยนะเรียกให้เขาลงมาเลยนะ
อะไรเขาไม่ได้ลงมาเขามายืนข้างหน้ามีน้องคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อ่า
เขาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผม
โอเคสัญญาณจะหมดไปเนี่ย
ไม่หมดฮะอาจารย์ วันนี้อาจารย์มีแผนไปไหนต่อไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องทำเพราะพรุ่งนี้จะมีไปสอนหนังสือเดี๋ยวเตรียมสไลด์หน่อย
อ๋อ
มีไปบรรยายให้หน่วยราชการอันหนึ่งครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็มีคนมาละก็มีทางยูนิเซฟมาก็คือพวกโรงเรียนเขาทำโรงเรียนต้นแบบอยู่เรื่องเรื่องช่วยเด็กอะไรเงี้ย ครับก็ดีแล้วก็มีกลุ่ม ประชาสังคมท่านอาจารย์ทิชานคร ก็มาพูดเรื่องการดูแลเด็ก ด้อยอาการด้อยโอกาสอะไรเงี้ยก็ดีก็เป็นเครือข่าย คือต้องเอาเครือข่ายมาร่วมกันน่ะนะ ทางอาจารย์ก็กรุณาให้ข้อเสนอมาหกเจ็ดข้อซึ่งเราก็รับไปมันก็ตรงกับนโยบายเราหลายเรื่องอย่างนั้นเรื่องให้เด็กมีพื้นที่สาธารณะการดูแลเด็กถูกบูลลี่การดูแลเด็กที่หลุดจากระบบอะไรเงี้ย ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับดีต้องขอบคุณนะว่าตอนนี้เป็นเรื่องต้องร่วมมือกันสวัสดีจ้าทุกคนอ่านี่กลับบ้านเหรอเนี่ย นะลูกใครคนนี้ คนไหนจ๊ะคนนี้ อ๋อ บ้านอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ดิบ้านที่นี่ไง อยู่แถวไหนจ๊ะ เรียนหนังสือมาเนี่ยนะวันนี้ ชั้นไหนแล้วครับ ขยันเรียนไหม พูดแบบอะไร บ๊ายบายวันนี้ไม่เรียนหนังสือครับ ได้เลยครับ
หายไหมจ๊ะ
ไม่ไปไหน ทำงานอยู่ไหนแล้วไปน้ำเหรอ โอเค
อ๋อ
ขอบคุณนะจ๊ะไปแล้วลูกเล่นเกมเหรอเนี่ยเหรอทำบ้านยัง
ได้ข่าวว่า
ทำบ้านยัง ไม่มีกันบ้านสวัสดีครับ
พี่สรยุทธ พี่สรยุทธอายุห่างจากอาจารย์แค่สิบวัน
เอาจริงดิ ฮะ
ได้
พูดจริงพูดเล่น
<laughs> เห็นคนคอมเมนต์ว่าอ่าอาจารย์เรียกพี่ทุกคำเลยทั้งๆที่อายุห่างกันแค่สิบวันเอง
ถ้าเกิด ใครใครห่างใครแก่กว่า
<laughs> ไม่ทราบนะครับ
เออแปลกดี วันก่อนมีท่านทูต ประเทศหนึ่งมาก็ห่างกันสิบวันเหมือนกัน